ยำบักม่วง ยำบักม่วง กรอบกรอบสดสด ใส่หอมใส่เรียบร้อย เดี๋ยวตามเครื่องปรุง ใส่พริกลงไป โอ้ ลดลงไป มา เดี๋ยวหน่วยหนึ่ง น้ำดอกไม้ต่างหาก เอา อื้อหือ ยอด แก้แดดวิน แก้วินแดด แดดฮ้อน